สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม MARK Breaker Gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ช่วงนี้กระแส e-boy เนี่ยค่อนข้างที่จะ fever พอสมควร สาเหตุหนึ่งก็น่าจะมาจาก community หลักของ Pokemon รวมไปถึงอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ Pokemon TCG นะครับ ที่ตอนนี้ก็มีแพ็ค e-boy ด้วย ทั้งนี้นะครับสำหรับ Pokemon TCG Pocket เนี่ยเราเอากับเขาสักหน่อยครับ ผมบังเอิญไปเห็น deck หนึ่งมาที่ค่อนข้างน่าสนใจและ deck นั้นก็มีการ์ด e-boy เนี่ยเป็นไฮไลท์หลัก ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยปกติแล้วพอพูดถึง deck ที่มี e-boy เป็นการ์ดไฮไลท์หลักประจำ deck เนี่ยหลายๆคนก็คงจะมองว่า deck นั้นน่าจะเป็น deck มีมใช่ไหมล่ะครับ ไม่น่าจะมี potential ในการที่จะเอามาใช้สู้กับผู้เล่นคนอื่นอย่างจริงจัง หรือแม้กระทั่งกับการเอาไปใช้ในการแข่งขัน ก็น่าจะทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับ แต่ deck ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า deck นี้เนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะครับเผอิญว่าได้เข้าไปดูรายการแข่งขัน Pocket 8 Turbo Weekly 3 ซึ่งถึงแม้ว่ารายการแข่งขันนี้จะมีเงินรางวัลที่ไม่ได้สูงมาก แต่ก็มีผู้เข้าแข่งขันที่เยอะถึง 512 คนกันเลยทีเดียว และที่สะดุดตาเลยก็คืออันดับที่ 9 ในรายการแข่งขันนี้ใช้ deck อีบุยในการแข่งขันครับและพอกดเข้ามาดู detail เพิ่มเติมเนี่ยก็ตกใจกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่า deck อีบุยที่เอามาใช้แข่งในครั้งนี้ ชนะ deck meta ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น deck ปิกาจูซีไบกานะครับ deck เซเลบี้ deck มิว EX deck ลิซาดอนแล้วก็ deck นัชชี่ที่จะแพ้เนี่ยก็มีแค่ deck เกลาดอสครับ ชนะ 5 แพ้ 1 ในรายการที่มีผู้เข้าแข่งขันสูงถึง 512 คนเนี่ยผมก็เลยมองว่า deck นี้ต้องมีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆผมก็เลย Copy List Card ใน deck นี้นะครับ แล้วก็ลองเอาไปใช้งานจริง สรุปก็คือสามารถเอามาใช้งานได้ครับ แล้วก็เก่งไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งหากใครนะครับที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ และอยากไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเนี่ย เราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับว่า deck นี้มี list card อะไรบ้าง เริ่มต้นกันกับการ์ดใบแรกครับ นั่นก็คือ e-boy Promo เป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงจะต้องใส่เป็น e-boy Promo นั่นก็เป็นเพราะว่า e-boy ใบนี้มีความสามารถในการเอาตัวรอดได้ดีกว่าการ์ด e-boy ใบอื่นๆนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปครับว่า deck นี้เนี่ยมีการ์ดไฮไลท์นั่นก็คือร่างวิวัฒนาการของ e-boy ซึ่งถ้าหากเราเสีย e-boy ไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะไม่สามารถวิวัฒนาการไปสู่ร่างอื่นๆของ e-boy ได้นั่นเอง ดังนั้น e-boy Promo เนี่ยจึงค่อนข้างตอบโจทย์กับ deck นี้เป็นอย่างมากเลย การ์ดใบต่อมาก็คือ Booster ครับเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน โดย Booster นั้นถือเป็นการ์ด damage หลักประจำ deck นี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้สูงถึง 110 หน่วย ด้วยการใช้ 3 Energy นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่มากไม่น้อยนะครับ เพราะหากจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับการ์ด EX ที่ใช้ 3 Energy เหมือนกัน อย่างเช่น Freezer หรือว่าปูคูลินเนี่ย ก็สามารถทำ damage ได้เพียงแค่ 80 หน่วยเท่านั้น ต่อมาก็คือชาเวิร์ดครับ เป็นจำนวน 2 ใบ โดยหน้าที่หลักเนี่ยก็น่าจะเป็นการไปยืนรับ damage ในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่ามีการ์ดที่สามารถช่วยเพิ่ม Energy อย่าง Misty เข้ามา ถ้าดวงดีจะสามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้ไวมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นมาไม่ค่อยได้มีโอกาสหยิบเอาชาเวิร์ดเนี่ยมาใช้งานสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะหนักไปที่ Booster เลย ทีนี้เรามาดูการ์ด Pokemon อื่นๆ นอกเหนือจากร่างวิวัฒนาการของอีบุยกันบ้างนะครับ ก็จะมีคิมแกนครับเป็นจำนวน 2 ใบ ผมว่าคิมแกนเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียในการจัด deck ครั้งนี้นะครับ เพราะด้วยความที่ต้องใช้ Energy ทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะครับในการที่จะทำให้ Move Dragon Claw นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ ดังนั้นนะครับการเลือกเอาร่างวิวัฒนาการของอีบุยอย่าง Booster กับชาเวิร์ดมาใช้งานเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกันได้เป็นอย่างดี ส่วนการ์ด Pokemon ใบสุดท้ายที่ใส่เข้ามาใน deck นี้นั่นก็คือคาโบเนกินั่นเองครับเป็นจำนวน1ใบด้วยกัน เอาละครับจบในส่วนของการ์ด Pokemon ไปกันแล้ว ทีนี้เรามาดูการ์ด item แล้วก็การ์ด support กันบ้างครับ ก็จะมีโปเกบอลนะครับเป็นจำนวน 2 ใบ Professor Research เป็นจำนวน 2 ใบ Misty เป็นจำนวน 2 ใบ Giovanni เป็นจำนวน 1 ใบ Sabina เป็นจำนวน 1 ใบ Blue เป็นจำนวน 1 ใบ แล้วก็ Leaf อีกเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน และนี่ก็คือ list การ์ดที่ผม Copy มาจากผู้เข้าแข่งขันอันดับ 9 จากรายการแข่งขัน Pocket 8 Turbo Weekly 3 นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราจัด deck เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาเอาไปใช้งานจริงกับช่วงของ Deck Showcase กันแล้วล่ะครับ มาดูกันว่า deck นี้จะมีลักษณะการเล่นเป็นยังไงครับ
<laughs> คนหน้าตาดีก็ต้องอารมณ์ดีเป็นธรรมดานะครับ อะไรเนี่ยเจอคนจะใช้มิสตี้ดวงดีอีกแล้ว ตาหน้าก็ได้ตี40ละแต่เขาจะกล้าตีหรือเปล่า บาย ขออีบุยหน่อย ได้ไหม โอ้โห <laughs> มาครบเลย ชาเวิร์สบูสเตอร์ แล้วอีบุยอยู่ไหน ถ้าตานี้ดวงดีอีกก็จะกดยอมแพ้แล้วนะครับ เออ คนอะไรมันจะดวงดีอะไรบ่อยๆ แต่ผมว่าเขาน่าจะตีนะ เพราะยังไงตาหน้าก็ตีได้แค่80ยังไงตานี้ก็ต้องตี อ่ะเขาก็จะเหลือเลือด100แต่เราน่าจะ set board ไม่ทันครับ อีบุยมาพอดี set board ไม่ทันหรอก จบ turn ครับ ถ้าเมื่อกี้เขาไม่ได้โยนมิสตี้ได้อะทัน แต่พอเขาโยนมิสตี้ได้เขาเลยเล่นไวกว่าเดิม turn หนึ่งไง เนี่ย แล้วพอเราอีโวเป็นบูสเตอร์แพ้น้ำโดน damage หนักกว่าเดิมอีก คาโบเนกิ ทำไมหนูไม่รีบมาล่ะเมื่อกี้ โอ้ย เลยต้องเสียลีฟเลย กลับไปก่อน ไป จริงๆมันก็ แต่ว่าถ้า EVO เป็นชาวเวิร์สมัน one hit ไม่ได้ไง แต่ถ้าเป็นบูสเตอร์มัน one hit ได้ ไม่น่าจะคิดผิดหรอกที่ EVO แต่เนี่ยเขาจะตีไหม ตีอยู่แล้ว โอ้ย อ่ะ ตุยไม่ได้แล้วนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นเกตคงอ่ะตี60บวก damage ชนะทางอีก20โดน ability อีก20บูสเตอร์เราก็โดนเก็บอยู่ดี จบ ไม่รอดครับเจ๊ง ทุกคนคิดว่าเขาจะมีเกตคงอะปะ คงมีแหละ ไม่งั้นคงไม่เติม energy เผื่อไว้หรอก ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงจะเติม energy ให้คอยคิงอะเตรียมเล่นเกลาดอสอะไรประมาณนี้นึกออกปะเพราะว่าเขาใช้มิสตี้ไป2ใบแล้วไง มีไหม แต่ถ้าไม่มีก็เราก็มีสิทธิ์ชนะนะ แต่ถ้ามีเราก็คือแพ้ไปเลย อ้าว เกลาดอสธรรมดา และ ฟรีเซอร์ และ เนี่ยไม่มีเกตคงอะจบ อ๋อ เขาจะถอยเอาฟรีเซอร์มารับ damage เหรอ เขายอมแพ้ไปเลยจบ <laughs> เย้ so easy
A few moments later.
เขาตั้งใจจะใช้ อ๋อ นัชชี่เหรอ ถ้างั้นเราเอาคาโบนิกิขึ้นไปก่อนไหม play safe ไหม เพราะว่าไม่รู้ทิศทางการเล่นของเขาว่ามันมีแววว่าเขาจะเอานัชชี่ขึ้นมาไง เราเอากลับก่อนดีกว่า อ่ะ จบ turn ครับ หวังว่าคงไม่โดนซาบีน่านะ <laughs> โอ้ ไวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าตาหน้า EVO เป็นจาโรด้านี่ก็คือเรานี่แก้เกมแบบยาวเลยแหละ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาน่าจะใช้นัชชี่ X แหละ เออ เห็นไหม จริงด้วย ออกก้อยไปก่อนนะ ออกหัวยังไม่พร้อมสู้ตอนนี้ ขอ turn หน้า เออ ได้อยู่ <laughs> Professor สวยรวย อ่ะ โอเค โอ้ ครบองค์ประกอบเลย แจ๋ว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  เดี๋ยวตาหน้า เสียดายเราไม่ได้เอาคาโบเนกิลงเนาะ ไม่งั้นเราได้เอาคิมแกนขึ้นไปนะฮะ จบ turn ครับ คาโบเนกิปล่อยตุยเลย แต่จริงๆตามเมื่อกี้ถ้าเราเติม1 energy ให้คาโบเนกิแล้วเอาอันเนี้ยขึ้นก็อาจจะคุ้มก็ได้นะ เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ถ้าเขายังใช้นัชชี่อยู่อะ ประเด็นคือถ้าเราเอา booster ขึ้นไปเราจะ one hit เขาไม่ได้ไง โอ้ยเจ็บ อ่ะ คิมแกนยังไม่เอา booster ขึ้นนะ ตานี้ผมไม่ใช้ชาเวิร์ดหรอก เดี๋ยวคงใช้เป็น booster 2ใบไปเลยแล้วกัน เอ๊ะ การ์ด Pokemon หมดแล้วปะ อ่ะ โอเค เหลือคิมแกนอีกใบ เพราะว่าชาเวิร์ดไม่น่ามีบทอะไรกับเกมนี้นะฮะ โอเค จบ turn ครับ มา อย่าเพิ่งดวงดีเลย โอเค ถ้าเขาดวงไม่ดีแบบเนี้ย เขาต้องตี3รอบไง แต่ถ้าเขาดวงดีเขาก็ตีแค่2รอบ เนี่ย ลดเลือดเขาลงมาอีกนิดนึง <laughs> ลดลงมาอีกนิดนึงนะครับ เหลือการ์ดกี่ใบ 4ใบ โอเค เดี๋ยว booster คงมาเร็วๆนี้ จบ turn ครับ ทีนี้เดี๋ยวสมมตินะ สมมติว่าตาเนี้ยเขาเอานัชชี่ตี ตาหน้าเดี๋ยวเราเอา booster ขึ้น แต่ว่าก็ต้องลุ้นนิดนึง เพราะว่าถ้านัชชี่เขาดวงดีแล้วเก็บคิมแกนได้เขาจะมี2น็อกเอาท์เราจะเล่นลำบากนิดนึง ก็คือเราต้องไปลุ้นเลยว่าเซเลบี้เขาจะดวงดีไหม ถ้าเซเลบี้เขาดวงไม่ดีเรามีสิทธิ์ชนะ โอเค คราวนี้ต่อให้เซเลบี้เขาจะดวงดีสักครั้งหนึ่งก็ไม่มีปัญหาละนะครับ booster ก็ยังไม่มานะครับ ไปขอเก็บนัชชี่ไปก่อนแล้วกันนะ บอม อ่ะ ทีเนี้ยเอาเซเลบี้ขึ้นมาได้เลย เขาต้องโยนออกหัวให้ได้3เหรียญ ถ้าเขามี5เหรียญ 3ใน5ก็ยากอยู่ แต่ก็ไม่แน่หรอกคนเราถ้าดวงดีมันก็อาจจะได้ก็ได้ หรือถ้าเขาจั่วได้จาโรด้าอย่างเงี้ย ก็10เหรียญไปเลย จุกๆ มีไหม มีจาโรด้าไหม ไม่มีหรอกมั้ง มาภาวนากันทุกคน ขอให้ได้น้อยกว่า3เหรียญ ขอให้ออกหัวน้อยกว่า3เหรียญ โอ้ยหัวมาแล้วหนึ่งอ่ะ เวนเอ้ย ตานี้ผมต้องจั่วให้ได้ booster เท่านั้นเลย ถ้าจั่วไม่ได้ booster คือชิบหาย เอาขึ้นไปเลย ต้องจั่วให้ได้ booster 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 สวย อ่ะ โอ้ย เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ <laughs> GG เรียบร้อย เนี่ยน่ะเหรอเด็กเซเลบี้ bye bye นะ <laughs> เกือบชิบหายเหมือนกันนะ โอเคครับ
A few minutes later.
อย่างที่บอกนะ อันเนี้ยแบบเผื่อใครที่แบบตามมาดูทีหลังแล้วแบบว่างงว่าทำไมถึงมาใช้ อีบุยโปรโมใบนี้นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า อีบุยเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับ deck นี้ และด้วยความที่มันมีแค่2ใบ แต่เราใส่ร่างแปลงมา4ใบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเสียอีบุยไปเนี่ย การ์ดในมือมันจะบอดเยอะ การใส่การ์ดใบนี้เข้ามามันจะช่วยในเรื่องของการเอาตัวรอดได้ดีขึ้นนะครับ กรณีที่ต้นเกมเราอาจจะจั่วไม่ได้คิมแกนจั่วไม่ได้แบบใบอื่นที่มันจะมายืนรับ damage อ่ะ แต่เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีปัญหาได้นะ แต่มันก็ช่วยในเรื่องของการเอาตัวรอดได้ดีแหละ เนี่ย อย่างเนี้ย ถ้าสมมติว่า อาโบมัน อีโวเป็น มันยังไม่ อีโวเป็น อาบอกอะ เราก็ยังรอดอยู่ เพราะว่า อาโบมันก็ตี 20 นะ แต่อย่างเด็กพิษเนี่ย ก็ยังต้องใช้ booster อยู่ดีนะ เพราะ booster มันมีเลือด 110 อาบอกมีเลือด 100 มาตาโดกัสมีเลือด 110 มันสามารถ one hit ได้หมดเลย แต่ตอนนี้น่าจะ one hit ไม่ได้ละ อาจจะไม่ทัน <laughs> อาจจะไม่ทันแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวก่อน เอาไงดีอะ ถ้ายังไม่ อีโว ตอนนี้ก็ลดเลือดได้ 10 อะ ลด พูดผิด ลด damage มันได้ 20 มันก็จะตีแค่ 40 แต่ถ้าเราเอา booster ขึ้นเลยอะ มันก็จะตี 60 เพราะฉะนั้นเรา อีโว ตาหน้าไหม แต่ก็แอบเสียวว่ามันจะเปลี่ยนเอามาตาโดกัสขึ้นมาหรือเปล่าวะ คงไม่หรอกเนาะ อ่ะ ขอให้คิดถูกแล้วกัน อ่ะ เขาก็จะตี 40 แล้วตาหน้าเราสวนได้เลย โอเค ลาก่อนนะ อาบอก บาย นะ ผมบอกแล้วว่า booster เนี่ย มันเป็นการ์ดที่แบบ counter deck พิษดีมากนะครับ เพราะ deck พิษมันเลือดไม่เกินพลังโจมตีของแบบ booster เลย แต่ติดพิษ แต่ถ้าติดพิษ แล้วถ้าเอางี้ ถ้าตาหน้ายังจั่วไม่ได้การ์ดอะไรอีก นี่ก็แอบหนาวๆเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ย นี่เราก็สวนมาตาโดกาสได้ ถ้าเขาไม่ดึงกลับไปซะก่อนนะ ดึงกลับฮะ แล้วก็เอานี้มาตี 20 เราติดพิษอีก 10 เป็น 30 ก็จะเหลือเลือด 50 กดจบ turn เหลือ 40 อุ๊ย ไม่ได้แล้วดิ ถ้างั้นน่ะ เราก็ใกล้จะเสีย booster แล้ว อ๋อใช่ เขาไม่ตีเพราะเขาไม่มี energy เอาโอเค <laughs> ขอบคุณนะที่มา นึกว่าจะไม่มีอะไรมาซะแล้ว อ่ะ เราก็ยังใช้ booster ตีไปก่อน ยังไงเขาไม่มีทางที่จะปิดจบเราได้อยู่ละตาหน้า เดี๋ยวเราค่อยสลับเอาคิมแกนขึ้นนะครับ เหลือ 60 เพราะว่า booster เราตีไม่ได้แล้วไง ไม่มี Energy ไฟละ ต้องถอย ถ้ามี Energy ไฟก็จริงๆ GG แล้วนะครับ <laughs> Energy ไฟอยู่ๆก็ไม่ทำงานซะงั้น อยู่ๆเป็นน้ำซะงั้น อยากเปลี่ยนเป็น booster จัง อยากให้มันมีการ support อะไรที่มันสามารถแบบ ย้อนวิวัฒนาการร่างกลับไปเป็น อีวุย แล้วก็ อีโวใหม่ <laughs> มันจะดูไอ้นี่ไปปะ มันจะดูตลกไปปะ เอาใช้ Leaf แล้วกันเนาะ ไป ตอนแรกว่าจะใช้ Professor แต่ว่า เสียดาย Energy ไง อ่ะ จบ turn ครับ เกมมันจะจบไวอยู่แล้ว มันก็ไม่จบ โอ้ย จะฆ่าให้ได้เลย อ่ะ อยากฆ่าก็ฆ่าไปเลย อ่ะ มันเขาคงแค้นไง เพราะ booster ก็คือเก็บการ์ดเข้าไป2ใบนะฮะ <laughs> คงจะแค้นหนัก เอ็ดบรีด Professor ขอการ์ดหน่อย ไป เป็น เฮ้ย เนี่ยดูดิ ไฟหายยาวๆเลยอ่ะทุกคน จบ turn ครับ เมื่อไหร่ไฟจะมา การไฟฟ้าไม่เข้าเลย เข้าแต่การประปา อาโบ อาบอกจะมาอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เวลาเดินอยู่นะ ไม่ตีฮะ โอเค อีบุย มา โอ้โห แล้วน้ำก็ยังมาเรื่อยๆอีกอะทุกคน ทำไงดีอะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรสักทีอะ ว่า เห็นไหม อาบอกมาอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ย ขอไฟมา turn ถัดไปนะ turn นี้เป็นน้ำแล้ว turn ถัดไปขอเป็นไฟนะ หรือจะเอาอาบอกขึ้นมาตีเลย ไม่ตีอีก เอาเถอะ โอ้ยน้ำอีกแล้ว เมื่อไหร่ไฟจะมา หรือรอบนี้เราจะอีโวเป็น <laughs> รอบนี้เราอีโวเป็นชาวเวิร์ดไหม ถ้าน้ำมันจะมาขนาดเนี้ยทุกคน ไม่เล่นละ booster ไป มิสตี้ โอเค เนี่ย มันชงให้เราเล่นน้ำแล้วล่ะจังหวะเนี้ยทุกคน <laughs> มันชงให้เราเล่นน้ำละ ไป ปัง ตาหน้าเราโดนอาบอกตี60ฮิล30โอเคยังพอได้อยู่ ยังพอยืนได้อยู่ถึงแม้ว่าเราจะ retreat ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเขาแบบถ้าเขาถอยอาบอก แล้วเขาไม่ดึงกลับเข้ามือนะ เหมือนเขาใช้วิธีการ retreat ปกติอะเราก็ใช้ซาบีน่าโอ้เขาดึงกลับว่ะ เซ็งเลย กะว่าจะใช้ซาบีน่าดึงมาตีสบายๆนะ จริงๆเกมนี้มันควรจะจบตั้งนานแล้วถ้ามึง gen ไฟตั้งแต่แรกๆนะ <laughs> เดี๋ยวพอไม่ gen ไฟแล้วเกมยาวเลย เหลือ70แล้วก็ติดพิษ10เราฮิล30แอบน่าเป็นห่วงอยู่นิดๆนะทุกคน ตีไปเลยแล้วกันป่ะ ยังยืนไหวแหละ อ่ะแต่ทีเนี้ยเขาอะต้องคิดหนักแล้วเพราะว่าเขาไม่น่าจะเอาอาบอกยืนแล้วมั้งเขาก็น่าจะเปลี่ยนเป็นมาตาโดกัสเหมือนเดิมปะเพราะถ้าเขาเอาอาบอกตียังไงผมสวนแล้วผมชนะเลย ยังไงเขาก็ต้องเปลี่ยนเป็นมาตาโดกัส เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนเขาใช้โคกะครบแล้วใช่ไหมนี่ไงเขาใช้โคกะครบแล้วโอเค ต่อไปเขาดึงไม่ได้ละ แต่เราก็ต้องประคองบอร์ดให้จบเกมให้ได้เหมือนกันไง โอ้ my gosh ไม่คิดว่าเขาจะใช้ใบนี้ <laughs> เกินความคาดหมายมาก50แล้วเดี๋ยวก่อนนะ คือแบบเนี้ยเดี๋ยวนะ During the next turn you defending Pokemon or try to use attack your opponent flip the card อ๋อ ยังไงก็คือต้องโยนเหรียญใช่ไหม ยังไงก็คือต้องเสี่ยงใช่ไหม ไป ไป แล้วแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราตีไม่ได้เรามันจะฮิวไหมวะ เออ ก็น่าคิดนะ ฮึบ เอ้ย แต่ตีได้ว่ะ โอเค จีจีครับ แต่เกมนี้มันควรจะต้องจบเร็วกว่านี้ไง ถ้ามัน gen energy ไฟแต่แรกอ่ะ มันจบตั้งนานแล้วนะครับ คราวนี้พอมันอยู่ๆมันมา gen energy น้ำรัวๆ มันก็เลยทำให้เกมมันยืดเยื้อ เราก็เลยใช้ booster ปิดเกมไม่ได้นะฮะ โอเค
12 seconds later.
จริงๆเปลี่ยนตัวได้ไม่ต้องทอนเหรียญ แต่เมื่อกี้ผมจะเอาตัวอะไรไปตีล่ะ อ๋อ เรามีคิมแกนนี่ใช่ไหม มาครับ เจอน้ำแฮะ แสดงว่าตาเมื่อกี้ถ้าเราไม่อยากโยนเหรียญน่ะ เราก็เอาคิมแกน ขึ้น Active Zone แล้วตีได้เลยใช่ไหม โอเค ก็ถือเป็นความรู้ใหม่นะครับ สตาร์มี่มาละ โอ้ย อย่าดวงดีเลยนะ ขอเวลาได้ set board สักแป๊บหนึ่ง โอเค ขอบคุณที่เห็นใจ แล้วถึงเวลาผมใช้ก็ขอให้ดวงดีด้วยนะ <laughs> สะท้อนไว้ก่อน หมับเขาให้ โอเค ทีนี้มาดูมิสตี้เราสิ มิสตี้เราจะใจดีกับเราหรือเปล่า หรือจะเป็นเหมือนเขา 1 2 3 เหมือนกันเป๊ะ ไม่ว่าจะมิสตี้ธรรมดาหรือมิสตี้ FA เหมือนกันเลย ไป ตาหน้าตี 90 จบ turn ครับ ถ้าตานี้เขาตี 80 เขาจะเหลือเลือด 101 นั่นเท่ากับว่าตาหน้า ถ้าผมเอาคิมแกนใบนี้ขึ้นบวก จิโอวานี่ ก็ one hit freezer เขาได้เลย ทีนี้ กว่าเขาจะใช้สตาร์มี่ได้ก็ต้องใช้เวลา 2 turn ก็พอดีแหละ เราตีไป 2 ทีพอดี โอ้ ไม่ได้ดิ นี่ไง โดน damage ไปแล้ว ก็จะเหลือแค่ เราเหลือเลือด 90 เราโดนสตาร์มี่ one hit ได้เลยนะ ไป เซอร์ไพรส์ <laughs> ไป 1แลก2ครับ อ่ะ ทีนี้จริงๆ ถ้าตาหน้าโชคดี จั่วได้ซาบีน่านะ เราจบเกมได้เลย แต่ถ้าโชคไม่ดีก็นั่นแหละนะฮะ <laughs> ตาถัดไปก็โดนสตาร์มี่เก็บ โอ้ มิสตี้ ว่าลืมคิดไปเลย ถ้าตานี้เขาดวงดีจากมิสตี้ก็โดนเก็บเลย อ่ะ ไม่ดีฮะ ตอนนี้เราก็ตีไปก่อน โอ้โห ได้ blue เฮ้ย แต่ได้นะ เพราะว่าอย่าลืมว่า ถ้าเขาไม่มีจิโอวานี่อ่ะ เราก็จะรอดตายไป turn หนึ่งอ่ะ ใช้ไปก่อน นี่แหละครับ ข้อดีของ blue หลายคนยังนึกไม่ออกนะว่า blue ใช้ในสถานการณ์แบบไหนนะฮะ นี่แหละ ใช้ในสถานการณ์แบบนี้แหละนะฮะ การกันตายได้หนึ่งครั้งเนี่ย มันช่วยพลิกเกมได้เลยนะเว้ย บางคนแบบอาจจะนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ ลดได้แค่10 damage มันจะช่วยอะไรได้ขนาดนั้นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ฮิวไปก็ไม่ช่วยครับ จังหวะเนี้ย สิ่งเดียวที่ช่วยคือ จิโอวานี่ แต่คิดว่าเขาคงไม่มี ตีมา ตีมาเลยเบเบ เอ้ย เขาไม่ยอมตีว่ะ <laughs> ซาบีน่ามา ซาบีน่า ฮึบ โอ้โห ซาบีน่าไม่มาว่ะ แย่แล้วแบบเนี้ย อ้าว แต่เราก็ชนะเราปะ เออ เรามี2น็อกเอาท์นี่ อ่ะ GG ครับ <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวนะ deck meta ที่ไหนก็เก็บหมดครับ deck นี้ เป็น deck มีมที่แบบว่าเก็บ deck meta ได้เยอะมากนะฮะ งงมาก deck มีมแบบใด
และนี่ก็คือทั้งหมดของ deck อีบุยครับ ผมว่าคนที่มีความชื่นชอบอีบุยและพยายามที่จะเอาการ์ดอีบุยมาใช้งานเนี่ย ผมว่า deck นี้น่าจะมีลักษณะการใช้งานที่ง่าย แล้วก็น่าจะเก่งที่สุดในบรรดา deck อีบุยทั้งหมดที่เราเคยจัดมาแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานตามดูก็แล้วกัน และก่อนจะจากกันไปก็เหมือนเดิมครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ผม MARK breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ